ขอเว้นกรรมที่ก่อไว้ ด้วยกายวาจาใจที่ถลำขอท่านเมตตา อาโหสิกรรม ที่ได้ล่วงล้ำกล้ำกลาย แม้การเป็นอยู่เดียวนี้ ก็ทุกเต็มที่อยู่แล้วมากมาย อย่าให้หาบบาปทุกเพิ่มต่อไป คงทนไม่ไหวเกินจะทน พระอาจารย์มั่นท่านเอ่ยวาจา ว่าท่านมีฤทธิ์วาสนา ในตน อยู่โลกทิพย์กายทิพย์ใหญ่บน ว่ามีทุกทนนั่นชนาย ถ้าโลกทิพย์มีความทุกข์ แล้วความสุข จะไปอยู่โลกไหน ทั้งการเป็นอยู่หลับนอนผ่อนคลาย ก็แสนสบายมิใช่หรือ เขาตอบว่าโลกทิพย์ ห่างไกลกันลิบกับโลกมนุษย์ดังคำลือแต่ที่ไม่แตกต่างกันนั้นก็คือ มีทุกข์คุกคามไปตามภพภูมิ การสนทนานานค่อนราตรี ด้วยถ้อยวจีที่ลึกสุขุม เกินร้องเกินแหล่ตีแผ่ทุกแง่มุม เกินทั้งภูมิจะกล่าวบรรยาย จากนั้นเขาปฏิญาณกราบก้ม ถึงไตรสรณคมคอยอบรมบ่มใจ อ้างพระอาจารย์เป็นสรณะยิ่งใหญ่ ขอนิมนต์ให้อยู่นานนานไปตลอดกาล ทั่วดงดอยเขาจะคอยดูแลให้ คุ้มครองป้องภัยมิให้สิ่งใดมาแผ่วพาน อำนาจเขามีมากมายทั้งบริวารจะคอยดูแลท่านทุกคืนวันตลอดเวลา ตัวเขาหรือตัวเขาก็คือหัวหน้ารุกขเทวดา ทั่วเขตใหญ่น้อยทำดอยเขาไพรพนา และอีกมากมายหลายจังหวัดติดต่อกันมา ไม่มีผู้ใดในกล้า หักหานเข้ามาราวี ท่านพระอาจารย์ภาวนามาแต่หัวค่ำจนถึงสองยามโรคเคยคุกคามหดหายทันที สนทนาธรรมกับรุกขเทพจนถึงตีสี่จิตถอนพอดีตลอดราตรีมิได้หลับนอน พอจิตถอนขึ้นมาแล้ว ท่านทำความเพียรต่อไปโดยไม่ได้หลับนอนตลอดรุ่ง ร่างกายก็ไม่มีการอ่อนเพลียแต่กลับกระปรี้กระเปร่าขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย คืนวันนั้นท่านได้เห็นความอัศจรรย์หลายอย่างคือ เห็นอานุภาพแห่งธรรมที่สามารถยังเทวดาให้หายพยศและเกิดความเลื่อมใสหนึ่ง จิตรวมสงบเป็นเวลาหลายชั่วโมงและเห็นความอัศจรรย์ในขณะที่จิตสงบอยู่ตัวอย่างมีความสุขหนึ่ง โรคที่เคยกำเริบอยู่เสมอจนควรเรียกได้ว่าโรคประเภทเรื้อรังได้หายไปโดยสิ้นเชิงหนึ่ง อาหารที่ฉันลงไปกลับทำการย่อยตามปกติหนึ่ง ความรู้แปลกๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้ปรากฏขึ้นมามากมายทั้งประเภทถอดถอนและประเภทประดับความรู้พิเศษตามนิสัยวาสนาหนึ่งในคืนต่อไป ท่านบำเพ็ญเพียรด้วยความสะดวกและมีความสงบสุขทางใจอย่างบอกไม่ถูกร่างกายก็เป็นปกติสุขไม่มีอาการใดมาก่อกวน บางคืนยามดึกสงัดก็ต้อนรับรุกขเทพที่มาจากที่ต่างๆจำนวนมากมายโดยมีเทพลึกลับที่เคยทำสงครามวาทะกับท่านอาจารย์เป็นหัวหน้าพามา